เบอร์หนึ่งเอากล่องออกได้ โอ้โห สวยใช้ได้เลยนี่ เบอร์สอง เอากล่องออกได้ สวยอย่างที่ผมคิดไว้เลย คุณได้จุ๊บจากผม เบอร์สาม เอากล่องออกได้ เฮ้ย
แหวะสภาพดูไม่ได้เลย
แต่งมาดีกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ ตลก
เบอร์สามครั้งนี้ผมขอผ่านก่อนนะครั้งหน้าคุณช่วยแต่งหน้าแต่งตัวให้มาสมกับหน้าตาผมเลยนะแต่ครั้งเนี้ยคุณช่วยเอากล่องใส่ไว้เหมือนเดิมเถอะเฮ้ยผมเห็นแล้วหมดอารมณ์อ่ะ
แหม ฉันว่าคุณเนี่ยก็เอาตะกร้อครอบปากไว้หน่อยก็ดีนะคะเก็บปากไว้กินข้าว
โอ๊ยไอ้โอ๊ยหน้าตายังกระสอบเดินได้ปากเสียอีกเฮ้ย ทีนี้ก็เหลือแค่พวกคุณสองคนแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ พวกคุณต้องแข่งกันหน่อยนะ เพื่อที่จะได้คนหล่ออย่างผมมา
อุ้ย เขาเป็นไรอะ ฉันก็ไม่รู้ แค่ช่วยชีวิตตัวเองยังช่วยไม่ได้เลยเก่งแต่ปากจริงๆเลยนะ นี่ฉันว่าเรารีบหนีดีกว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราแย่แน่เลยอะ คุณ
คุณช่วยชีวิตผมไว้อะ ผมขอโทษนะที่ก่อนหน้านี้มองคุณผิดไปอะ ผมว่าผมเริ่มชอบคุณ มากกว่าผู้หญิงโง่ๆสองคนนี้แล้วแหละ ผมว่าคุณควรได้รับจูบจากผมแล้วล่ะ
เออจริงเหรอคะ
จริงสิ ผมว่าคุณลองไปแต่งหน้าดูหน่อยไหม ผมจะได้รู้สึกดีขึ้น และมีอารมณ์จูบคุณมากกว่านี้
อืมได้สิคะงั้นคุณช่วยหลับตาก่อนได้ไหมคะ
ได้สิ
จูบเลยสิคะ
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของแกวะ
นี่คิดว่าตัวเองหล่อเลือกได้นักหรอ ในโลกนี้เนี่ยมันก็มีตั้งหลายสัญชาติแต่คุณเลือกที่จะเป็นคนชาติหมา ฉันว่าฉันตั้งหากอะ ที่ต้องขอผ่านคุณ กล่องใบนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับคุณดีนะ
โถ่เว้ย